ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ เปิดตัวกันแบบว่ารถติดเลยนะ วันนี้พอดีว่าจะเอาเจ้าน้องเขียวออกมาวอร์มสักหน่อยแม่งฝนตกอีก เวรกรรมแท้ๆเลยนะครับผม ดูดิยังไม่ทันไปไหนเลย ฝนตกแล้วแบบโอ้ ขากลับนี่จะยังไงเนี่ย เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่านะเพราะว่า เดี๋ยวมันจะตกหนักกว่านี้แล้วก็ขับไม่ได้ แล้วมาช่วงเวลานี้ด้วยรถติดด้วยนะครับผม พอดีว่าเดี๋ยว ต้องไปส่ง งานที่ออฟฟิศนะครับผมแถวศรีนครินทร์ ก็เลยเอาเจ้าน้องเขียวออกมาวอร์มสักหน่อย โอ้ไม่ได้ขี่นานมากนะตั้งแต่เอาคลิกไปทำมา เดี๋ยววันนี้จัดให้สักหน่อย นะน้องเขียวก็ได้หายคิดถึงกันนะครับผม ตั้งแต่ไประยองเพิ่งได้ขับเนี่ย รถโคตรติดขอข้างหน้าอย่าตกเลย โอ้ย ร้อยวิเลยเหรอวะนานเกิน กูจะโดนตำรวจจับอีกไหมเนี่ย วันนี้ก็เป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยนะครับขออย่าให้มีตำรวจมาทำงานเลยนะจะได้ไม่มีตำรวจมาจับผม เนี่ยร้อยวิบ้าปะวะ เสี่ยงเกินไอ้ร้อยวิเนี่ย โอ้โหโคตรเสี่ยงเลยอะ เดี๋ยวเราขึ้นขวาไปนะจะได้แบบ เผื่อมาปุ๊บเราไปเลย <laughs> โอ้โหไอ้เหี้ยว่าไม่รอดว่ะ ก็ต้องซ้ายว่ะ กูว่าต้องซ้ายว่ะ จอดนานเดี๋ยวงานเข้า <laughs> กูว่าต้องซ้ายว่ะ ไอ้เหี้ยจอดนานไม่ได้ จอดนานนี่งานเกมเลยนะกูบอกให้ <laughs> นี่นะครับผมตรงนี้จะมีซอยลัดตรงนี้นะ ให้เราเข้าได้นี่ มันจะไปโผล่ข้างหน้าไฟแดงหน่อยนึง อย่าอย่าพี่หลวด รอบนี้ไม่ได้กินผมแล้วผมบอกให้ ขอขออนุญาตจอดเปิดเพลงแป๊บนึงนะครับผม นะ โหมันเงียบไปนะผมได้ยินแต่เสียงท่อ อาจจะได้ยินเสียงหายใจแรงหน่อยนะเพราะว่า หายใจไม่ออกหมวกใบนี้แบบ เก็บหมดทุกอย่างแม้กระทั่งลมหายใจ หายใจไม่ออกอะ ฝนมาฝนมา โห ไม่ได้ขับนานก็ยังมันเหมือนเดิมนะน้องเขียวเนี่ย สุดยอดไปเลย แต่น้องคลิกก็ขี่ดีนะเดี๋ยววันหลังเรามารีวิวเจ้าคลิกกันบ้าง พอน้องเขียวยังไม่ได้อัพอัพอะไรเลยนะ อยากได้ท่ออยู่ตรงนี้เก็บตังค์ก่อนนะ ขออนุญาตเปิดชิวนะครับผม เราจะติดไหมเนาะ เอ้า เอ๊ะงงไฟว่ะเมื่อกี้ไม่ได้เขียวแล้วนะ เดี๋ยวติดดุมคอก่อนโหไอ้นี่มันตีว่ะ ตกคอเสื้อมันตีหมวกกันน็อกนะ เสียงดังปัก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  ยังหายใจไม่ออกเลยติดที แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย อาจจะไม่ค่อยได้พูดอะไรนะครับผม <laughs> เขินกล้องเขินกล้อง เดี๋ยวจัดให้มันๆเลยวันนี้ ยาวๆไปครับผม แต่ขากลับน่าจะรถติดว่ะดูทรงแล้ว ถนนตรงนี้ร่องตรงกลางไม่ค่อยดีนะ ต้องระวังนิดนึง ถ้ากล้องสูงหรือต่ำไปยังไงก็ฝากคอมเมนต์บอกกันนิดนึงนะครับผมผมไม่ได้ออกมาอัดนานมากเพราะว่าทำแต่งานนะแล้วก็เห่อเจ้าคลิกด้วย เลยไม่ค่อยได้ขับเจ้ายักษ์เขียวเลย รอดว่ะวันนี้รอดว่ะฝนยังไม่มาว่ะฝั่งนี้ รอดตายแล้วเว้ย อย่างน้อยก็ไม่เปียกฝนวะรอบนี้ จริงๆมันก็มีชิปดาวน์นั่นแหละแต่บางทีผมก็ใช้ คลัตช์ เพื่อเหยียบเกียร์ลงเออเพื่อถอนเกียร์ ไม่รู้นะแล้วแต่จังหวะนะครับผมถ้ามาไวๆอาจจะเหยียบทิ้งเลยตึ้งตึ้งตึ้งเลย แต่ถ้าแบบชิวๆก็ใช้คลัตช์บ้างเหยียบชิปดาวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ สับๆกันไป จะได้ใช้งานทั้งสองอย่าง ไปถึงศรีนครินทร์แล้วนะครับผมแป๊บเดียวเอง รถโคตรเยอะ เอ้าทำทางเอ้าเข้าได้ใช่ป่ะโอ้เขาไม่ได้หรอกมันอะรถเขาจอด โหต้องไปกลับรถข้างหน้าเลยอะ เฮ้ยฝนมาแล้ว ขอไปก่อนขอไปก่อนอย่าเพิ่งตก ถึงทางกลับรถแล้ว เดี๋ยวเรากลับรถนะครับผมเพื่อไปเข้าศรีนครินทร์ยี่สิบสี่นะ เฮ้ยไม่ใช่ศรีนครินทร์เดี๋ยวตรงนี้มันต้องเข้าไว้นี่แล้วมั้ง อนุสามเก้านะครับผม เดี๋ยวให้สองแถวเปิดนะเดี๋ยวเราตามเลยเฮ้ยไง คลิกง่ายๆแล้วผมรถยนต์ออกเราค่อยไป หลุม